รายการทีวีที่การไฟฟ้าผลิตขึ้น
แล้ว EGAT TV ทำอะไรครับ
ทำให้พนักงานของการไฟฟ้ามีความสุขซะก่อน
ก็ดีนะผมดีใจที่คุณมีการเริ่มต้นใหม่ๆผิดถูกยังไงก็ต้องดูไปข้างหน้าถ้าเราทำได้ดี
บัดนี้พระพุทธเจ้าหลวงทรงมีพระราชโองการ ช่วยอธิบายให้ผมเข้าใจอีกหน่อยเถอะนะภารกิจ
วันนี้ไฟฟ้ากับทางเรามาร่วมมือในจุดนี้ ต่อไปเทศบาลก็จะได้มาต่อยอด
สิ่งที่คุณจะนำเสนอเนี่ย คุณคิดอะไรไว้ในหัวบ้าง
โดนวิถุยเล่นเลยเมื่อกี้
คิดว่าย่องมาแล้วยังไม่เห็นเลยจ๊อบ นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย
โทษครับ
อะไรกัน เพิ่งมาทำงานใหม่ๆ มาสายอีกแล้ว
ขอโทษครับ
มาไม่รู้จักเวลาเวลานะจ๊อบ นี่กี่โมง คุณเพิ่งมาทำงานเนี่ย ยังไม่ผ่านโปรเลย จะรอดไหมเนี่ย
คือปกติเนี่ยผมจะนอนบ้านพ่อที่บางกรวยครับ แต่มีบางวันที่ผมไปนอนบ้านแม่ที่บางแคครับแล้วเมื่อคืนผมไปนอนบ้านแม่ที่บางแคผมก็จะมาทำงานที่บางกรวยครับผมก็นั่งรถรถรถเมล์ครับจะมาบางกรวยแต่พอดีนั่งผิดสายไปลงบางพระครับผมก็กว่าจะรู้ตัวแล้วก็นั่งย้อนกลับมาที่บางกรวยผมก็สายแล้วครับพี่
สายแล้ว
<laughs> ครับ
นี่ไปอีกหน่อยไปบางพลัดนะพลัดออกจากไฟฟ้าไปเลยนะ
โอ้ยดีไม่ไกลขนาดนั้นครับพี่
คิดว่ารอดไหมเนี่ย
<laughs> ต่อไปผมจะปรับปรุงครับจะไม่มาสายแล้วครับ
เริ่มแต่พรุ่งนี้
ครับผม
ถ้าสายอีก
ผมจะไม่สายครับพี่
เป็นบ่ายแทน
ไม่บ่ายครับมาแต่เช้าตรู่เลยครับ
อย่าให้พี่เจออีกนะ
ครับ
มาให้มันช้ากว่านี้ ปรับปรุงตัวเรื่องเวลาให้ดีกว่านี้
ครับ
จ๊อบ จ๊อบ สลดเลยเหรอ โดนดุเป็นไงบ้าง
นึกว่าจะโดนอีกคน
<laughs>
<laughs> โอ้แย่เลยพี่
แล้วทำไมถึงมาสายอ่ะ ทำไมให้มันบ่อยนักอ่ะ
เมื่อคืนผมไปนอนบ้านแม่มาครับพี่ไกล เลยมาสายเลย
อืมจริงๆแล้วอ่ะที่เนี่ยมีรถบริการนะ
นะครับ
อ่าถูกด้วยอ่ะเดือนละสามร้อยเอง
รถของกฟผเหรอครับ
ใช่เป็นรถบัส คันเหลืองๆอ่ะเคยเห็นปะ
ไม่เคยครับพี่
ที่จอดอ๋อจ๊อบไม่เคยเห็นเนี่ยอยู่แล้วล่ะเพราะว่าจ๊อบมาสายตลอดรถน่ะมาจอดถึงที่กฟผประมาณเจ็ดโมงครึ่งใช่ไหม
แล้วผมจะไปขึ้นที่ไหนครับ
เออเขาจะมีจุดรับ รับ รถจุดรับอ่ะแต่ละจุดไปตามเส้นทางทั้งหมดมีอยู่สี่สิบสายประมาณนะแต่ถ้าจ๊อบจะเอ่ออยากรู้รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวลองไปติดต่อที่ เอ่อชั้นล่างการเงิน
ครับ
มันจะมีแบบฟอร์มแบบฟอร์มให้ให้ให้จ๊อบกรอกว่าเออจ๊อบจะนั่งสายไหนแต่ว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนสายได้ตลอดเวลา
อ๋อครับแล้วมีทั้งหมดกี่คันนะครับ
โดยประมาณสี่สิบสี่สิบนิดๆอะสี่สิบเอ็ดหรือสี่อะไรประมาณนั้นคือเขาวิ่งรอบ
โอ้ย
ทั่วเลยอะ
สี่สิบคันนี่คือวันหนึ่งวิ่งสี่สิบคันเลยครับ
เพราะว่าใช่เพราะว่าพนักงานที่นี่เยอะแล้วก็กระจายอยู่กับที่ต่างๆเนี่ยเขาก็เลยพยายามให้ความสะดวกเหมือนกับเป็นสวัสดิการของพนักงานด้วย
โอ้โห ครับแต่ผมว่าวันหนึ่งผมคงนั่งไม่ถึงสี่สิบคันนะพี่
อืมเหรอ
ครับ
วันละคันก็ได้
อ๋อแล้ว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 คือขึ้นพอมาปุ๊บผมขึ้นได้เลยเหรอครับ
<laughs> ใช่ จะอาจ่ายตังค์แล้วขึ้นได้เลย
อืมแล้วผมจะเอาบัตรนี้มันยังไงครับ
ก็ไปที่การเงินชั้นล่าง แล้วก็ไปขอกรอกแบบฟอร์มหรือเราจะกรอกไปเลยก็ได้เราก็ไปเอ่อจ่ายตังค์ให้เขาคราวนี้เขาก็จะให้บัตรมาแล้วงี้เราก็สามารถใช้บริการได้เลยทันที
อืมแล้ว
อย่างจ๊อบไปทำวันเนี้ยเย็นเนี้ยจ๊อบใช้รถบริการอะกลับบ้านได้เลย
ครับแล้วถ้าผมจะนั่งจากนี่กลับบ้านนี่ผมต้องไปขึ้นตรงไหนครับมีสถานีไหมครับหรือว่า
เออ ถ้าจากจากที่กฟผกลับบ้านคือ เขาจะจอดเรียงไปตั้งแต่ตึกตึกเราเนี่ยแหละยาวไปจนถึงข้างหน้าเลยจนถึงหน้าปากทางเข้าเลย แล้ว
อืม
อ๋อ
จ๊อบก็เลือกดูว่ารถของจ๊อบจอดอยู่ตรงไหน
แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าคันไหนของผมอะครับมีมีเขียน
อืม
มี
บอกไหมครับว่าอันนี้บางแคบางบาง
มีบอกเบอร์ใช่มีบอกมีบอกค่ะ
อ๋อครับ
ก็ลองเลือกดูเพราะพี่ไม่แน่ใจเรื่องเส้นทางว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันจะเดินเส้นทางไหนบ้างประมาณนี้จ๊อบจะได้มาไม่สาย
อืม โอ้ดีเลยนี่ทีหลังผมจะได้มารถของกฟกฟผจะได้มาเช้าพี่สุจะได้ว่าผมไม่ได้
สามร้อยเอง เนาะ เป็นไง
ดุเหมือนกันครับ
ใช่ รู้สึกว่ารู้สึกถึงว่าตัวเองโดนดุไปเลยมันแผ่รังสีมาเข้าใจปะ
พี่ปุ๊กโดนบ่อยไหม
ไม่โดน
ไม่เคยโดนเลยเหรอครับ
โดนสิโดนเรื่องงานแต่ว่าเรื่องมาสายอ่ะจำไม่เคยโดน
อ๋อ แล้วก็มารถกฟผทุกวันไม่เคยสายเลย
เคยมาเคยมาเคยใช้แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้ละย้ายบ้าน
เหรอครับ โอ้ ดีมากเลย
ลองดูนะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ทำงานก่อนจ้ะ
นี่พี่จ๊อบไม่รู้มาก่อนเลยเหรอ
ว่า
เรื่องรถอะรถบริการกฟผ
ไม่รู้ทันรู้เหรอ
รู้
เอ้าไม่บอกเลย
เอาก็นึกว่าพี่รู้แล้ว
ไม่รู้จะไปรู้ได้ไงทำงานไม่กี่วัน
ไม่คิดว่าพี่จะต้องใช้ด้วยไง
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็บ้านพี่อยู่บางกรวยใช่ไหมรถสี่สิบคันจอดจากประตูหน้าใช่ไหมยาวออกไปข้างหน้าปุ๊บปุ๊บพี่เดินอีกนิดนึงก็ถึงบ้านพี่แล้วทำไมพี่ต้องรู้ด้วย
ไม่ ไม่ใช่นั่นบ้านพ่อไงปกติพี่นอนบางกรวยแต่ว่าบางวันไปนอนบางแคกับแม่
อ่ะแล้วพี่ไม่บอกผมว่าพ่อกับแม่อยู่คนละที่
เอาคนนึกว่ารู้
เอ้าไม่รู้ บ้านแม่พี่อยู่ไหนนะ
บางแค
อ่ะแล้วมาไง
เมื่อเช้านั่งรถเมล์มา
เอาฟังแล้วเรื่องเนี้ย
เอ้ามาถามทำไมล่ะ
เอ้าอยากรู้ไง
วะ
จะเอาไหม
เอาดิ
สามร้อย
นี่มีบัตรยัง
ไม่มี
อ้าว
ก็ถ้ามีเนี่ยผัดกันขึ้นไง
อ้าว
เคยขึ้นไหมเนี่ย
เคยเคยขึ้นไปแล้วเขาไล่ลง
อ้าวไม่มีไม่อ๋อไม่มีบัตร
เออ
งั้นเดี๋ยวไปทำกับพี่เลยไหมวันนี้
สามร้อยเองคุ้มจะ
เออ
เออสามร้อยทั้งสองคน
ตาย
เฮ้ย
สามร้อยสองคนได้ที่ไหนเรา
เอา เอาคนเดียวเหรอ
คนเดียว
อ๋อเหรอ
นั่งตักกันไหมล่ะ
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ขังไอ้ขัง
อ้าวตอนนี้ไม่มาเลยเนี่ย
เออค้างหายไปเลย
ครับ
เอาว่าไงน้อง น่ะ อะไร ท้องท้องเสีย
น่ะ
นี่ท้องเสียวันเว้นวันเลยป่ะน่ะ คือชีวิตมีปัญหาป่ะเนี่ย ลำไส้อักเสบ โกหกแล้วจะมาไหม
นี่ท้องเสียประจำพี่ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
จะจะจะขอมาสายเหรอ
อ้างตลอด
อีพี่ว่าวันนี้ไม่เหมาะแล้วล่ะ
ไม่เปลี่ยนมุกเลย
ไม่
เพราะว่าพี่พี่จ๊อบมาสายโดนชุดใหญ่ไปแล้วโดนหนักเลยโดนพี่พี่ตุยหนักเลย
เออ
เออ
ค้างบอกโชคดีที่ไม่มา
แล้วแล้วยังไงจะ เออลาไงลาลาลาป่วยเลย ลายังไงเอ้าไม่รู้ไม่เคยลาก็เพิ่งมาทำงานพร้อมกัน อ่าอ่าเดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้ เดี๋ยว message ไปบอกครับ ครับสวัสดีครับ
ว่าไง
ค้างป่วยครับ
โอ้โหเดอะคังป่วยทุกวัน
อืมท้องเสียท้องเสียท้องเสีย
พี่ว่าไม่ใช่ป่วยอะเมื่อคืนกลับดึกอีกชัวร์
กลับดึกแล้วทำไมอ่ะพี่
อ้าวตื่นไม่ไหวไง
อ๋อ
ลาเลย
นี่ผมก็กลับดึก
อ้าว
จริง
เมื่อคืนไปไหน
ไปบ้านแม่
อยู่ไหน
บางแค
<laughs> ไม่ต้องเลยเล่นมุกพี่
<laughs> ค้างไม่สบายบอกว่าท้องเสียอีกแล้วครับ
อืม
อืมก็เลยถามว่าพี่ตุ๋ยมาหรือยังกลัวโดนพี่ตุ๋ยด่าก็เลยบอกว่าเดี๋ยว ลาเลยแล้วกันครับเพราะว่าไม่ไหวจริงๆ
อืม
ก็เลยถามพี่ปุ๊กหน่อยว่าถ้าจะลาเนี่ยต้องทำยังไงผมไม่เคยลาเหมือนกัน
เออ
เออใช่ผมก็ไม่เคย
คือถ้าเรื่องลาเนี่ยอย่างลาป่วยอ่ะเราป่วยวันนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้วเอ่อพรุ่งนี้เรามาทำงาน
ครับ
อ่าเราก็ มาเข้าออนไลน์ส่วนใหญ่จะลาป่วยหรือลาพักผ่อนเงี้ยเราจะออนไลน์ผ่านอ่า
อืม
อี ดี เอ็ม เอส
คือยื่นใบลาออนไลน์ได้เลย
ใช่
อ๋อ
ก็ยัง
เอดีเอ็มเอส
E อี ดี เอ็ม เอสค่ะ
อี ดีเอ็ม เอส ครับ
ก็
อยากรู้ไหมย่อมาจากอะไร
อ่ะเออ
อยากรู้ไหมเออผมไม่รู้เดี๋ยวไปหา
อ่ะโอ้โหนึกว่าจะรู้
อ่ะก็เข้าไปในใน อี ดี เอ็ม เอส ก็จะมีให้กรอกรายละเอียดว่าเออคุณจะลากี่วัน
ครับ
หรือว่าลาป่วยลากี่วันแล้วก็ส่งให้หัวหน้าส่งเมลให้กับหัวหน้า
อืม อืม
อนุมัติเท่านั้นเอง
ไอ้ถ้าเขียนใบลาเป็นกระดาษนี่ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ละค่ะ
ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
แล้วต้องใช้ใบรับรองแพทย์ไหมครับ
เดี๋ยวนี้ทำออนไลน์หมดเลย เออถ้าลาเกินเกินกำหนดเนี่ยเออพี่ไม่แน่ใจกี่วันอาจจะสัก
อย่างครั้งเนี้ยท้องเสียบ่อยๆอาจจะขอลาสามสี่เดือนนะครับ
เจ็ด เจ็ดวัน สามสี่เดือนนี่เขาคงให้พิจารณาตัวเองแล้วล่ะ
อ๋อ
นะ
คนลาออกคนลาออกแล้วไงต่อครับแล้วไงต่อครับ
ก็ ไม่มีอะไรมากก็คือถ้าเผื่อเอ่อจะลาป่วยจะลาพักผ่อนลาพักผ่อนนี่คือการลาล่วงหน้าใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ก็ เข้า อี ดี เอ็ม เอส เช่นเดียวกัน
เหมือนกัน
ก็คือลาล่วงหน้าก่อนที่เราจะลาจริงๆไปถ้าเผื่อลาป่วยเนี่ย
อืม
เรากำหนดไม่ได้ใช่ไหมว่าเราจะป่วยเมื่อไหร่เราก็
ใช่ครับ
มาลาที่หลังจากที่เราหายดีแล้วเราก็มาเข้า
อืม
อี ดี เอ็ม เอส แล้วก็ ยื่น ว่าเออเราลาวันไหนถึงวันไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีให้ให้กรอกง่าย
อืม
แล้วสมมติผมรู้ว่าจะป่วยล่วงหน้าได้ไหมครับ
ๆเออ
อย่างเช่นพรุ่งนี้ผมจะท้องเสียแบบไอ้ครั้งเนี้ย
เหรอ
อืม
พรุ่งนี้ผมท้องเสีย
นั่นสินั้นลองคุยกับหัวหน้าก่อนแล้วกัน
ไปใหญ่แล้ว
โอ้โอ้ตายแล้วผมทำงานต่อดีกว่า
เนาะ <laughs>
พี่จ๊อบ
นะ
เปิดจอบ้างคอม อ่ะ
E E เลยนะ E
อี ดี เอ็ม เอส
E D M S ใช่ไหม
รู้จักไหม
รู้จักแล้วนี่พี่จะได้ลาไว้ก่อนเลยลาลา
เอ้ยเดี๋ยวดิ
ลากิจฮะ ลากิจลากิจ
มาสายแล้วยังจะลาอีกเหรอ
เผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน
เผื่อไว้เผื่อไว้
เขาวหลังมาสายอีกจะได้ไม่ต้องมาเลยลาลาไว้เลยสบาย
เออเออเอาแล้วแต่พี่อ่ะ
คิดถึงอากาศ คิดถึงดิน คิดถึงน้ำ คิดถึงทุกชีวิต คิดถึงลุงแช่ม นาลุงแช่ม คิดถึงเสียงหัวเราะ คิดถึงเสียงวิจารณ์ คิดถึงพลังงานที่ยั่งยืน คิดถึงอีกสิบปี อีกร้อยปี เราคิดถึงมากกว่าการผลิตไฟฟ้า คิดถึงนะ ประเทศไทย กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย